สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนก็อยู่กับป๊อปคอร์นอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเคยเลยวันนี้นะคะ ก็พามาในเกม Super Golf Drive นะทุกคนใครยังไม่เคยเล่นเคยลองเกมนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดไปพร้อมๆกันเลยก็ งบสำหรับคนงบน้อยทุนน้อยนะทุกคนก็พกมาแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเอง เออ ขอเริ่มไปแบบ ที่ bet สิบบาทก่อนเลยแล้วกันเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะป๊อปคอร์นฝากคำเตือนไว้ด้วยนะทุกคนเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ
잘했어요. 멋 있어요.
โอเค โอ้โห ดอกแรกถือว่า สวยอยู่ โอเคมาสามตัวแบบนี้
와, 진짜 대단해 요.
เข้าฟรีไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ
좋아요. 시작해요.
เออ
화이팅!
เอ
대박!
ตัวผู้หญิงแพงสุดนะเกมเนี้ยทุกคน
멋지네요? 진짜 행운이에요.
ก็ยังไม่ไหล
너무 운 이 좋아요.완전 멋있어요.
เออ โอเคยังไหลอยู่
너무 운이 좋아요.
โอ้โห
화이팅!
มาตีกอล์ฟแหละ ฟาดไปคูณเก้า โอเค ได้เจเต็มช่องนะ
완전 멋져 요.
สวย เกือบไม่แตกเนาะ สองดอกสุดท้าย และท้ายสุด มาเปล่า ไม่มา โอเค สองร้อยสิบเจ็ดบาท
화이팅!
โอเค แบบนี้สวยครับคูณสี่เข้าไป
대 박!
โอเค ยังไหลหมวกนะ
잘했 어요.
มา มันต้องไหลสองรอบนะ มันถึงจะตีกอบอะ โอ้โห คูณแปดครับสวย
너무 운이 좋 아요.
อืม ลูกกอล์ฟ อืม ไม่มาตัวลูกกอล์ฟเนาะ โอเค สี่ร้อยยี่สิบแปด นะทุกคน ถือว่าโอเคเลย ไปกันต่อ มา มา เพิ่มไปทีละสิบหมุนก็แล้วกัน bet ละสิบหมุนนะ เดี๋ยวเรามาดูว่า bet สามสิบจะเป็นไง
화이팅!
โอ้โห ตีแบบนี้ ขอ ขอจุกๆ โอเค ได้อยู่ โอเคคูณหกนะ
멋 있어 요.
ฟรีต้องมาแล้วดอกเนี้ย ไหลหมวกสวย
멋지네 요. 화이팅!
นี่ไง อื้อหือ ไม่มีตัวไหล โอเค เจ็ดร้อย ได้อยู่นะ อือหือ มา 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 โอเค มาแล้วฟรีมาแล้ว bet สามสิบนะทุกคน
와, 진 짜 대 단해 요.
ฟรี bet สามสิบมาแล้ว
좋 아 요. 시 작해요.
ขอตึงๆเลยได้ป่ะ bet สามสิบเนี่ย เนี่ยมันไม่ไหลต่อ มันต้องไหลไปแบบสองครั้งแล้วมันถึงจะตีกอล์ฟอะผู้หญิงอะอือหือ อุตส่าห์เข้า อือหือ จุกจุกอ่ะ โอเค ไหลต่อ เนี่ย มันไหลสองรอบแล้วมันถึงจะตีกอล์ฟให้นะทุกคน ถ้าได้รถนี่แบบ อื้อหือ ไม่อยากจะพูด
잘했 어요. 멋있어요.
อืม อืม ไป สิบหมุน
와, 진짜 대단해요.
มา bet สี่สิบแล้วนะ
좋아요.
scatter ยังไม่แตกเลยอ่ะทุกคน
시 작해 요.
น้อยมากๆ เนี่ย พอมันไหลสองจังหวะปุ๊บใช่ไหม มันถึงจะตีลูกกอล์ฟอ่ะ โอ้โห ขอตัวแพงสวยครับ ตัวแพงมาโอ้โหสองพันแปด
잘했 어 요.
มา มา bet สี่สิบนี่เอง หาอยู่ตั้งนานเนาะ
대박.
อื้อหือแตกดอกเดียว โอเค สามพัน ได้อยู่
화이팅!
นี่ไง ไป สวยมาก คูณสี่
최고 예요.
โอเคสองพันสาม
잘했어요.
สวยครับ ไปต่อ โอ้โห คูณแปดแล้วนะ อือหือ สองพันสาม จุก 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 มา มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยมา
와, 진짜 대단해요.대 박!
ขออีก
시작해요.
เล่นตอนแรกๆที่เขาเพิ่งเข้าอ่ะ แตกดีมากเลยนะ
최 고예요. 대박!
อื้อหือ
너무 운이 좋 아요.
เดี๋ยวก็จะไปแล้วนะ สำหรับใครที่ถามเข้ามาว่า เออ จะตามป๊อปคอร์นได้ที่ไหนก็ตามได้เลยที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะทุกคน
진짜 행운이에요.
โอเคไหลต่อ
완 전 멋있 어요.
อือหือ
진짜 행운이에요.
อื้อหือ ตีไปเลยจุกๆหกตัว เต็มช่องครับ คูณสิบสาม
와, 대박.
โอเค งบห้าร้อยก็ถือว่าไม่น่าเกลียด โอเคเลย พันแปดร้อย
화이팅! 최고예요.
ฟรีมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวฟรีรอบนี้ก็จะไปแล้วนะ
잘 했어 요. 와, 진짜 대단해요.
ฟรีรอบนี้ก็จะไปแล้ว
대박! 시작해요.
ใครอยากให้เล่นให้ลองเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ โอ้โห มาแล้ว จุกๆ
화이팅!
ไป ฟรีไป โอเค ไหลคิงคูณสามครับ
너무 운 이 좋아요.
โอเค
완전 멋져요.
เออ
와, 대박.
ยังพอไหล ไหลให้ได้ตัวคูณอ่ะ เออ ตัวแพงมาสวย
진 짜 행 운이에요.
ได้ตัวผู้หญิงแทนด้วยเมื่อกี้ โอเค สิบ โอ้โห เต็มช่องไปเลยครับ
완전 멋 져 요.
สามพันสี่ทุกคน โอเค
진 짜 행운이에요.
จุกครับ สี่พันจุกๆครับ โอเค ก็แตกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแตกหมื่นจนได้นะทุกคน แตกไปที่หมื่นสามเลยนะจ๊ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ใครอยากให้เล่นให้ลองเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ